คลิปนี้ก็ กำลัง เดินทางกลับบ้านนะฮะ มาร่วม กิจกรรมบิ๊กวิงนะฮะ เมื่อวานฝนตกหนักนะฮะหนักมากเลย จะออก <laughs> เนี่ยแหละเวลาข้ามเงี้ยผมก็แบบ ดีนะผมมา เก้าสิบเลยถ้ามาโอ้โหร้อยยี่ก็คือชีวิตจะบรรลัยนะ
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, you're bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บอมคุงข้าวต้มกุ๊ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กำลัง เดินทางกลับบ้านนะฮะ ถามว่ามาที่นี่ทำอะไรฮะก็คือว่าวันนี้เอเมื่อเอว่าเมื่อวานนี้นะฮะก็ เอ่อไป ไม่ใช่ดิ มาร่วม กิจกรรมบิ๊กวิงนะฮะ ที่สนามจันทร์สุวรรณแต่ว่าเมื่อวานฝนตกหนักฮะหนักมากเลย จนแบบ โอ้ย ถึงสนามแล้วโทรทางศูนย์บิ๊กวิงโทรมาบอกว่าเลื่อนเป็นวันเสาร์หน้าก็เลยว่าเอา เสาร์หน้าก็ไม่ได้มานะฮะ ก็สรุปคือวันอาทิตย์ต้องมาส่งน้องสาวนะฮะ <laughs> คือจริงๆ ที่ผมโพสต์ไปว่าเออจะจะเอากล้องยึดตรงตรงตรงหน้าแฮนด์แต่ว่า วันเนี้ย คือน่าจะไอ้น็อตไอ้น็อตที่ว่ายึดไอ้ตัวเกลียวไอ้ตัวโกโปรอะ น่าจะปลิวหาย <laughs> น่าจะเมื่อเช้าแหละถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ต้องขออภัยเรื่องมุมกล้องนะฮะเพราะว่าผมใช้เอ่อ สายรัดกล้องนะฮะ แล้วก็อีกอย่างคือ ผมใส่ไอ้ หมวกที่ใส่อยู่ก็คืออาราอินะฮะ เออเอาหมวกใหม่มานะฮะเพราะว่า เราต้องการรูปจาก ถ่ายจากสนามไงซึ่ง ที่ไปก็ล่มฮะ ไม่ใช่ล่มดิคือเขาเลื่อน นะ เลื่อนเป็นเสาร์หน้าแล้วทีเนี้ยเสาร์หน้าก็ ผมมาไม่ได้ไง ก็เลยอ่ะเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า นะ เสียงก็ประมาณ อาจจะดังนิดนึงเพราะว่าไมค์อ่ะผม จ่อที่ตรงปากพอดีเลย นะไม่ได้ยัดนวมไว้เพราะว่าอะไรเอีย ก็คือได้มาก็คือยังไม่ได้เออไม่ได้ แกะข้างในไงว่าเออมันยัดอะไรได้ไหมคือก็ก็ยังแบบ เก็บไว้ก่อนเพราะว่าหมวกมันยังใหม่อยู่ นะ ก็เลยใช้สายรัดไปก่อน แต่ถามว่าอ่า ไอตัว ตัวยึดอะแบบ ติด สาม เอ็ม อะ เออมันก็มีตรงรุ่นนะแต่ว่า ไม่ได้สั่งไว้ไงคืออ่ะเอาไว้เก็บ เก็บไว้แบบขี่ไปทำธุระอะไรเงี้ยคืออ่ะจริงๆนะ ผมบอกอะไรละเอียดผมซื้อมาเป็นมือแท้มือสองนะฮะ ราคาก็จะ ค่อนข้างค่อนนะค่อนค่อนไป ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงแต่ว่าก็ พอรับได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นมือมือสองไงแล้วก็สภาพก็คือไม่ไม่มีแบบ ถลอกปอกเปิกอะไรพวกนี้ แต่ที่ใช้งานมาก็ไอแผ่นกันฝ้าเป็นลายหมดแล้ว <laughs> เออ ก็จริงๆจะทำคลิป เอ่อรีวิวหมวกแล้วก็รีวิวรีวิวหมวกไปเลยก็ดูแล้วน่าจะ อีกหลายวันนะฮะ ก็คือถ้าทำคลิปรถไปก่อนก็เดี๋ยว เอ่อคลิปหมวกรีวิวหมวกอ่ะเดี๋ยวค่อยมาแยกกันอีกทีจริงๆก็อาจจะทำคลิป เอ่อขี่รถเสร็จก็มันมีของ Yamaha ไง ของที่ว่า test ได้ เอ่อพวก อาร์ เจ็ด เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่ออกใหม่นะ เออ ให้ไปลอง test แต่ว่า test ในช่วงกลางคืนเนี่ย เออแล้วเมื่อวานนี้ก็ฝนก็ตกนะยังไม่หยุดเลย ก็เลยอ่ะ เรือไม่ได้ไปไหนแล้วจะอยู่อยู่ที่พัก อย่างเดียวนะฮะ ก็ใช้สายรัดนี้ไปก่อน ตัวยึดหายไอ้น็อตยึดไปไหนไม่รู้ <laughs> ตัวน็อตยึด น่าจะปลิวพร้อมกับตัวตัวสายรัดนี่แหละเพราะว่าปกติจะรัดตรงนี้นะตรงตรงแฮนด์อะ ลองที่เออ เข้าโค้งอะไรไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามุมกล้องก็ใช้สายรัดกล้องอะสายรัดไอ้หมวกกันน็อกนี่แหละ ฮะ ก็จะพยายามแบบขี่ช้าๆนิดนึงนะฮะเพราะว่า บางทีมุมกล้องอาจจะเอียงบ้างอะไรเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่า หมวกที่หมวกที่ ที่ขี่อยู่อ่ะมันเป็นมันหมวกใหม่เนาะแล้วก็ เอ่อ ไม่ได้ทำเมาส์ยึดติดไงก็เลย อ่าหมวกใบเนี้ยก็คือกะว่าเออตัวเองก็จะเก็บไว้เป็นใน อัน ไว้ลงสนามอะไรพวกนี้ไงไว้ขี่ทำธุระอะไรพวกนี้ แต่ใบเก่ายังอยู่นะใบเก่าก็ใส่อยู่ แต่ก็เอาง่ายๆคือก็ต้องย้ายสายไม้ แล้วก็พวกเมาส์อะไรพวกเนี้ยก็คือต้องไปติดกับเมาส์เลย ว่าใบเก่าใบเก่าติดเมาส์อยู่แล้วนะฮะ เออ รถ รถคันนี้ก็สองปีแล้วฮะก็ น้องยัง หน้าไม้ยังอยู่หมื่น จะหมื่นเจ็ดแล้วยังไม่หมื่นแปดเลย ก็น่าจะปีหน้าแหละฮะก็เตรียมเช็คระยะหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันกิโลนะฮะ ผมมันลื่นนะ <laughs> อะไรเอียบ คือเรื่อง จุดเด่นก็คือหมวกหน้าสั้นหน้าสั้นอยู่แล้วแต่ถามว่าใส่อะ มันก็รู้ลมดีนะแต่ว่าแบบว่า มันไม่เท่ากับพวกแบรนด์อื่นเนี่ยที่ว่าเป็นหน้าแหลมอะไรเงี้ยแต่ว่า เอาจริงๆที่ผมใส่เอาจริงๆนะที่ที่ใส่อ่ะคือ ผมใส่อ่ะแม่งโคตรหล่ออ่ะ จริงๆสำหรับอะไรเอีย ที่ซื้อมาผม ไม่ได้ซื้อตามกล้องสมเกียรตินะ <laughs> ก็คือ ก็ก็คือซื้อซื้อเพราะว่า ชอบชอบของ ในตัวหมวกอะไร นะ อะไรอีกก็ได้เรียกเรียกได้สองอย่างอะไร อะไรอีกก็ได้ หรือ จะเรียกอะไรก็ได้ อ่ะแต่บ้านเราชอบเรียกอะไรอะไรไง แต่แต่แต่เป็นมุกอะหมวกอะไร <laughs> หมวกอะไรเนี่ย แพงกี่ผายอะไรจริงจริงๆ เรื่องเรื่องความแพงไม่แพงอะอยู่ มันก็ขึ้นชื่อว่ามันมันเป็นแบรนด์เนาะ เราก็พูดไม่ได้ไง พอผมมาใส่อะไรอีกกับมาใส่ ไอ ดี ตัวที่ผมใส่อ่ะ มันเอาจริงๆก็คือมันก็คนละเรื่องกันนะหมวก หมวกญี่ปุ่นกับหมวกไทยอ่ะ ถามว่านวมก็โอเคไหมนวมก็โอเคนะก็คือกระชับแน่น ไม่รู้เมมเต็มตอนไหนฮะก็เอามาก็เอามาถ่ายคลิปเล่นเฉยๆนะ อันนี้ก็ทอดกฐินนี่หว่า อาจไม่ได้เทโค้งเยอะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าไม่ได้ขี่เร็วขนาดนั้น จะขี่ไปวนไป นะระบายความรู้สึกเมื่อวานนะฮะเพราะว่า ตัวเองก็ คอย ฟิตเต็มที่นะฮะเตรียมยางยางก็เตรียมพร้อมไงยางก็แบบว่า เปลี่ยนใหม่แล้ว สองข้างเลย แล้วก็ได้หมวกใหม่มา อ่าเพื่อที่แบบเอามาถ่ายรูปเล่นน่ะถ่ายรูปตอนเทโค้งอ่ะ เออ สรุปไม่ได้ไม่ได้ตามคาดฮะสุดท้ายก็ต้องมานู่นแหละนะเดือนหน้ายังไม่รู้ว่าจะจะไปที่ไหนนะฮะ ช่วงนี้ก็นานๆได้ออกทำคลิปนะฮะ ไม่ได้แบบโอ้จะทำก็คือคนเราอ่ะ จะทำคอนเทนต์อะไรเราก็ต้องคิดก่อนนะ ว่าแบบว่าเอ้ย ไปทำนู่นนี่ว่าเอ้ยทำคลิปขี่รถเล่นเอออันนี้เข้าใจแต่ว่าคุณก็ต้องแบบถ้าถ้าคนดูเกินพันหนึ่งอ่ะเออแล้วคุณไปเปิดรายได้อ่ะคือแบบว่า ห้ามขี่เร็วนะอะไรประมาณนี้ ขี่เร็วได้แต่ว่า ห้ามให้ห้ามเห็นความเร็วไง เออ รายได้นี้มันก็ตกไปเลยไงมันก็ขึ้น คลิปเหลืองไปเลยนะ เหมือนติ๊กเหมือนตอตออ่ะ ทำคลิปขี่รถได้แต่ว่า ไปลงคลิปตอนแบบขี่เร็วอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ไงคือ เอ ไอ พวกเนี้ยมันแบบมันค่อนข้างที่จะ เข้มข้นขึ้นอ่ะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่แบบมันครึ้มๆเนาะไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่า นะ ท้อเลยเมื่อวานนี้แบบฝนตกเลย ย้ายต้อง ดีนะผมมี น็อตไอตัวน็อตเกลียวยึด ตัวขา ขาเสริมตัวบูทเอโกโปอ่ะ แม้นโอ้โห ตายเลยมีอันเดียว มาเสียบไก่ตัวฮูดอีก เป็นเรื่องเลยฮะ แต่ว่าผมว่ามองว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับอ่าการที่เอาสายสายรัดคางที่แบบการที่แบบทำยูทูบเบอร์ เกี่ยวขี่รถอะไรพวกนี้คือกล้องอ่ะมันมันอัดมันมันดูมุมสูงไงตัวกล้องอ่ะ แต่ถามว่าแล้วอย่างหมวกเราอ่ะหมวกเราก็ไม่อยากให้เป็นรอยเยอะไงเราก็อ่ะซื้อตัวสายรัดมา ไม่กี่บาทเองร้อยสองร้อยมาใส่นะ ถ้าฝนตกก็ต้องคอยหลบจาก ต้องไปหลบที่ปั๊มปตทนี่แหละ ดูมันมุมสูงนะสำหรับตัวกล้องอะ แต่แต่ว่ากล้องมันอยู่ประมาณนี้ไง โห รถ หลังบุบเลย Dragon Eye เอ้ย Dragon Eye เออ Dragon Eye หรือ Dragon Eye ผมเรียกไม่เรียกไม่ถูกนะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยคือจุดเด่นคือมันเป็นไฟซีนอนอะรุ่นเนี้ย Dragon Eye อะ หมดเจไปแล้วนะฮะ ก็ปีนี้เจผมกินไปเจ็ดวันนะฮะก็ ถือว่าตัวเองก็ทำบุญไปฮะปกติอะเจอะ อ่ะตามตรงๆนะเจอะผมกินเจเพราะ เพราะว่า อ่า จะบอกไงมันจะถ้าบอกไปมันก็ยังไงอยู่ก็คือ ตังในบัญชีไม่พออ่ะ <laughs> เออไปผมไปเจอคลิปต่อๆคลิปหนึ่งคือแบบว่าอ่ะมันมี น้องนักศึกษา เออแล้ว มหาลัยอยู่ตรงลงข้างโรงเจพอดีแล้วเขียนอีก อีก คำหนึ่งว่าเงินในบัญชีเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า <laughs> ซึ่งแบบชิบหายแล้ว คือแบบไม่มีตังค์กินข้าวเลย <laughs> ก็สรุปได้กินเจไปฮะ ได้บุญเฉยเลย <laughs> แต่กินเจก็ดีฮะก็ อันนี้อันนี้ไม่ได้บังคับนะจะกินเจไม่กินเจอ่ะมันแล้วแต่คนเนาะ แต่แล้วสำหรับผมได้หมดอะทุกอย่างจะเป็นเจเดี๋ยวไม่ไม่เจผมได้หมด แต่อยู่ที่ว่าเรา ทนกับ การกินเจในระยะเก้าวันได้ไหม อันนี้ผมไม่ได้ขี่เร็วนะ ก็คือขี่แบบค่อยๆเลย ไม่รู้เมมจะเต็มช่วงไหนนี่แหละ ในเมมมันเหลือ มันบอกเหลือหนึ่งชั่วโมง เอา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  <laughs> เนี่ยแหละ เวลาข้ามเงี้ยผมก็แบบหืมดีไหมผมมา เก้าสิบอะไร ถ้ามาโอ้โหร้อยยี่ก็คือชีวิตจะบรรลัยนะ ลืมปลด เอ้ยลืมล็อก ตัวกระเป๋า จริงๆกระเป๋า ก็ เขาก็ สนับสนุนให้ไง คอย support ให้ นะ ก็ไปไอ้ถามว่าไอ้ถามว่า ใบเก่าไปไหนก็ มันมีหลายใบนะฮะที่ ที่ผมใส่อ่ะ ไอ้ใบใหม่ที่ผมใส่ตอนที่ซื้อ ซื้อมาจากตตอันนั้นขาดขาดไปแล้วนะฮะ <laughs> เพราะว่าน้ำหนักรับน้ำหนักโน้ตบุ๊กเกิน นะปกติจะใส่กล้องอย่างเดียวก็โอเคแล้ว อันนี้มาใส่โน้ตบุ๊กด้วยก็ เรียบร้อยเลย เดือนหน้าก็ เห็นว่ามีกิจกรรมเห็นมีว่ามีงานอ่า เจ้าพ่อเจ้าแม่ศรีนครนะฮะงาน กล้องมันดูมุมสูงๆไว้นะแบบ เออ เอาเอาเอา <laughs> อือหือ พยายามไม่ให้ขี่ใกล้รถ เยอะนะฮะ แต่ก็พยายามแต่ก็ยังขี่ใกล้อยู่ <laughs> ไม่ใช่อะไรจะแซงแซงรถคันนี้นี่แหละ ฮะ โอ้โห มาอีกคันหนึ่งแล้ว โอ้รถ พอแล้วฮะหอมปากหอมคอ ก็ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบอมคุงข้าวต้มกุ๊ยด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ โอกาสหน้าก็ รอคลิปกันต่อต่อไปนะฮะว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวปิดคลิปก่อนนะฮะ ก็ขออภัยเรื่องมุมกล้องด้วยฮะเพราะว่าใช้ ตัว ใส่รัด หมวกกันน็อกเนาะ ก็ไม่ถือสาอะไรกันเนาะโอเค เอาไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ